สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ได้รับการประกาศรายชื่อโรงเรียนให้เป็น1อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ จำนวน 20 โรงเรียน ได้แก่ 1. โรงเรียนจตุรพักษ์พิมานรัชดาภิเษก 2. โรงเรียนจังหารทิตะวิริยาประชาสรรค์ 3. โรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคม 4. โรงเรียนทุ่งเขาหลวงวิทยาคม พระราชวัชราวิทยาคมอุปถัมภ์ 5. โรงเรียนทวัดบุรีวิทยาคม 6. โรงเรียนขัตติยวงศา 7. โรงเรียนศรีสมเด็จพิมพ์พัฒนาวิทยา 8. โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ 9. โรงเรียนปทุมรัฐพิทยาคม 10. โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร 11. โรงเรียนทรายทองวิทยา 12. โรงเรียนเมืองสวงวิทยา 13. โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาล 14. โรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ 15. โรงเรียนอาจสามารถวิทยา 16. โรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ 17. โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา 18. โรงเรียนเมยวดีพิทยาคม 19. โรงเรียนเสลภูมิพิทยาคม 20. โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โดยการนำของดร.กนกยนต์ชัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ปฏิบัติราชการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน ตามบริบทของตนเอง ส่งเสริม สนับสนุน และยกระดับคุณภาพการศึกษาในทุกอำเภอ ด้วยการสร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และสนับสนุนการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับนักเรียน ในแต่ละบริบทพื้นที่ ส่งผลให้1อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด เป็นที่ไว้วางใจ และเชื่อมั่นต่อชุมชน และผู้ปกครอง โดยมุ่งเน้นพัฒนาโรงเรียนให้มีความพร้อมใน 5 ด้านที่สำคัญดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 โครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุน มีห้องเรียนที่มีขนาดมาตรฐาน พร้อมใช้งานอย่างเพียงพอต่อความจำเป็น ปรับปรุงและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้มีความแข็งแรง มีระบบสาธารณูปโภคพร้อมใช้ รวมถึงระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ด้านที่ 2 ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาและอบรมผู้บริหาร ครู ให้มีความเชี่ยวชาญ มีมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพในการจัดการศึกษา มีความสามารถทางภาษา และนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการให้เกิดคุณภาพ ด้านที่ 3 การบริหารจัดการ มีโครงสร้างการบริหาร และมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ชัดเจน และมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย บริหารจัดการคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้วยวิธีการ กระบวนการรูปแบบอย่างเป็นระบบ มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ด้านที่ 4 การจัดการเรียนรู้ มุ่งเน้นการใช้วิธีการใหม่ๆ หรือนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่เพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ต่อยอดนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ที่ส่งผลต่อความเป็นเลิศของผู้เรียน มีหลักสูตรที่สอดคล้องตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลาง รวมถึงมีกระบวนการติดตามและประเมินผลการใช้หลักสูตรที่มีประสิทธิภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 5 ผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง มีความสามารถในการแข่งขันทั้งในระดับชาติและนานาชาติ รวมไปถึงได้รับการพัฒนาและส่งเสริมทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และการคิดเชิงนวัตกรรม โครงการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษา สร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง สู่โลกอนาคต